ท่านผู้ชมครับ ผมมาดูที่ดินแปลงหนึ่งน่าสนใจมาก ถึงชมนกเป็นร้านอาหารที่ใหญ่มากในจังหวัดนครนายกร้านนี้นะฮะ หลังจากนั้นเราจะมีเห็นจากสะพานก็มีคลองนั่นคือน้ำเนี่ยมันก็มาในพื้นที่ตรงนี้ด้วยครับ ผมจะพาท่านไปดูว่าที่ดินแปลงนี้เป็นแปลงที่น่าสนใจที่สุดเพราะมีทุกอย่างพร้อมเสร็จเรียบร้อย เห็นไหมครับท่านจะผ่านจากชมนกมาแล้วนิดเดียวครับ นี่แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดนครนายกแท้ๆแล้วไม่ไกลครับ ออกจากซอยตรงนี้นะซอยนี้เขาเรียกซอย เขาเรียกว่าโลตัส ปากซอยนะฮะ
ซอย
ซอยโลตัส นะครับผมก็จะให้ท่านผู้ชมเห็นว่านับจากตรงนี้ไปถึงที่ดินแปลงนั้นนะครับ370 เมตรเท่านั้นเองครับไม่ไกลครับนี่คือเส้นทางที่ผมจะพาท่านผู้ชมไปที่นั่นครับ จาก ที่ดินแปลงนี้ไปถึงที่ดินเมนของสายสาริกานั้นประมาณ370กว่าเมตรครับ ถึงเลยครับเป็นพื้นที่ที่ทางระยะใกล้มากและก็มีอยู่ความเจริญ หลักใหญ่ๆที่นี่ก็คือเรื่องต้นไม้ครับต้นไม้เป็นตัวสำคัญมาก ทำให้อากาศมีออกซิเจนเยอะมากขึ้นนี่แหละครับคือสิ่งที่เราปรารถนาต้องการให้ทุกคนมาอยู่แล้วมีความสุข ท่านผู้ชมครับ ผมขับรถจากปากซอย ถนนใหญ่มาถึงเนี่ยใช้เวลา5 นาทีเองครับ ก็มาถึงสวน ที่เป็นรีสอร์ทเดิมนะครับ เขาบอกว่าลุงปันคนนี้แหละครับเป็นผู้ที่นำผมเนี่ยไปดูพื้นที่ในบริเวณของ สวน ที่เป็นรีสอร์ท ผมบอกท่านผู้ชมว่าพอเข้ามาแล้วผมก็ตกใจเหมือนกัน ว่าพื้นที่ดีๆอย่างนี้สวยอย่างนี้เนี่ย ซึ่งมันมีต้นไม้ เป็นความงามของธรรมชาติ ผมนั่งรถสามล้อของลุงปัน เลาะไปเรื่อยๆไปดูสิครับมีนี่เขาเรียกว่ารีสอร์ทแต่ละหลังเนี่ยเมื่อสมัยก่อนผมว่ามันก็เรียกว่าใหญ่โตพอสมควรนะ พื้นที่กว้างมาก53 ไร่เนี่ยไม่ใช่น้อยนะครับ แล้วโดยเฉพาะที่พื้นที่ที่ลุงปันพาผมไปเนี่ย ลุงปันบอกว่า ให้ไปดูต้นไม้ก่อนดีกว่า ต้นไม้ที่มันใหญ่และก็มันปลูกมานานมากแล้วก็ขึ้นแบบธรรมชาติอีกต่างหาก ก็ทำให้เห็นว่าบรรยากาศที่นี่นะครับนี่คณะก็ขับรถตามผมมา ผมก็กับลุงปันนั่งสามล้อ ลุงปันบอกว่านี่แหละครับถ้าจะมาที่นี่ต้องใช้อย่างนี้แหละครับเดินไม่ไหว ท่านผู้ชมครับ ระหว่างผมนั่งรถมากับลุงปันเนี่ยเห็นรถ ATV 4 ล้อเนี่ยขับมาหน้าถนนของรีสอร์ทเรา โอ้ผมก็ยังยอมรับว่าแหล่งท่องเที่ยวที่นี่มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ทุกคนบอกว่าเอาแค่ต้นไม้ดีกว่า บรรยากาศความสวยงามคือต้นไม้ครับ แล้วถ้าเกิดบ้านใครไปปลูกไว้ในใต้ต้นไม้แม่แน่นอนครับออกซิเจนมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีความสดชื่น ไม้มีหลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นตะเคียนเป็นประดู่เป็นต้นยางโอ้โห แล้วก็รีสอร์ทนี้ก็ไปปลูกไว้อยู่ในร่มไม้ อากาศเย็นสบายครับ ให้ท่านผู้ชมเห็นว่าจากนี้ไปเนี่ยเราก็จะทำให้มีโอกาสได้เห็นสภาพของพื้นที่ตรงนี้ นี่เป็นอาคารครับ อาคารก็เรียกว่าห้องพัก แต่ละคนก็ยอมรับนะครับว่าสิ่งเหล่านี้พวกเรานั้นต้องยอมรับว่ามันเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ ถ้ามีโอกาสผมว่ามันน่าจะ
ไว้เลย
หาที่อยู่ตรงนี้ให้ได้
ก็
พื้นที่นั้นปัจจุบันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้มา renovate แต่ถ้ามา renovate แล้วผมบอกว่า โอ้ ที่ตรงนี้จะเป็นอีกแหล่งแหล่งหนึ่งนะครับ หรือบ้านพักใครก็ตามแต่ได้มาปลูกไว้อยู่ตรงนี้เนี่ยแน่นอนครับความสวยงาม แล้วก็ธรรมชาตินั้นอยู่กับเราตลอดไป แหล่งน้ำครับ แหล่งน้ำเป็นหัวใจ ที่ดินแปลงนี้เนี่ยฮะซึ่งเป็นที่ดินมีน้ำผ่านโดยเฉพาะเกาะ ผมอยากให้ท่านผู้ชมไปเห็นนะครับว่า เกาะตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้น ถ้าเรามีโอกาสทำขึ้นมาแล้วเนี่ย
อืม
บอกได้เลยครับว่า
เนี่ย
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่น่าพักผ่อน เป็นที่อยู่อาศัยที่มีความสมบูรณ์ที่สุด เพียงเรามาตกแต่งเล็กน้อยเท่านั้นเองครับ ครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าให้ลุงปันได้บรรยายฟังว่าที่นี่มันมีอะไรครับ
สำหรับแปลงใหญ่นี่มันประมาณ 45 ไร่2งาน แล้วก็เสร็จเป็นตารางวา แล้วฝั่งซ้ายนี่มันเป็น7ไร่2งานกว่าๆอีกนิดๆจะมีคลองเล็กล้อมรอบนะครับจะมีคลองล้อมอันเนี้ยล้อมเลยทั้งหมดเนี่ยล้อม
หมายความเป็นคลองอย่างนี้ใช่ไหมที่ว่าล้อมรอบพื้นที่ดินแปลงนี้
ใช่ครับใช่ครับนี่นะครับทางที่มันเข้าไปนะ
ครับ
จุดแรกตรงนี้เลย
จากนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับซ้ายมือเนี่ยครับเนี่ย
น้ำนี่ไหลจากตรงนี้มาลงไปข้างล่างใช่ไหม
น้ำช่วงหน้านี่ตอนนี้ไหลจากตรงนี้ไปโน่นอ้อม
อ๋อมันเป็นทางมันเป็นคลองอ้อมเกาะว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
สรุปว่าไอ้เกาะตรงนี้มันเป็นเกาะซึ่งมีต้นไม้อยู่เนี่ยนะครับ
ครับครับครับผม
เป็นเกาะว่างั้นเถอะแล้วก็มันก็คลองนี้ก็รอบไปทางโน้นเลยนะไปทางด้านซ้ายมือโน้นเลยนะครับ
รอบเลยครับ ครับรอบเลยครับรอบเลย
ครับ โอ้ที่ดินแล้วก็พื้นที่เห็นว่ามันเป็นรีสอร์ทอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับรีสอร์ทมีอยู่แล้วครับประมาณ15หลัง
แล้วก็รีสอร์ทนี้
ห้องประมาณ
เดิมชื่ออะไรชื่ออะไร
ลุงผมชื่อลุงปันครับ
ครับตอนนี้ เดิมชื่อของโรงเรียนรีสอร์ทชื่ออะไร
อ๋อชื่อสวนรัตมารีสอร์ท
สวนรัตนารีสอร์ท
รัตมา
รัตมาเหรอไม่ใช่รัตนานะ
ไม่ใช่ครับรัตมารีสอร์ท
รัตมา โอเค คือปิดมาหลายปีแล้ว
ก็หลายปีแล้วครับผม
ครับก็ตั้งแต่โควิดนะมั้ง
ออกก่อนแล้วครับ
ก่อนอีกเหรอฮะ
ก่อนครับ
ครับโอเคพื้นที่จริงๆก็ประมาณ53ไร่
53 ไร่
ครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมาดูพื้นที่ดินที่จังหวัดนครนายก อยู่ที่ตำบลสาริกา พอดีคุณลุงเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ดูแล ที่ดินแปลงนี้ก็เลยบอกว่า นักลงทุนนักธุรกิจน่าสนใจมาก เพราะเดิมเป็นรีสอร์ทใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ชื่อรีสอร์ท
รีสอร์ทรัตมารีสอร์ทครับ
รัตมารีสอร์ท พื้นที่ทั้งหมดประมาณ53ไร่
ใช่ครับ53ไร่
แล้วที่ผมมาสนใจก็คือว่าที่ดินแปลงนี้มันอยู่มีคลองผ่ากลาง
ใช่
รวมทั้งคลองนี้ก็รอบเกาะอีกแปลงหนึ่ง
อีกแปลงหนึ่ง
ไอ้แปลงที่อยู่บนเกาะเนี่ยประมาณสักกี่ไร่นะ
7 ไร่ 2 งานกว่าๆครับ
ประมาณ7ไร่2งานกว่าๆท่านผู้ชมครับ ด้านหลังผมเห็นไหมครับนี่น้ำตรงนี้แหละครับที่มันไหล วนเข้าไปรอบเกาะนี้ แล้วก็ไปโผล่ออกโน่นด้านนี้ฮะ อาจจะเห็นได้ว่ามาโผล่เอาที่ตรงนี้ เป็นคลองที่ไม่มีน้ำนะครับแต่หน้าน้ำหน้าฝนเนี่ยมันก็ไหลอยู่แล้วนะครับปกตินะใช่ไหมลุง
ใช่ครับใช่ครับ
น้ำเวลาหน้าฝนนี่ก็ไหลเต็มเลยใช่ไหมตรงนี้
เป็นระดับนู้นเลยนะครับ
สวยเลยนะฮะ
ครับ
ครับโอเค ต้นไม้นั้นโอ้โหผมว่ามัน จะเป็น100 ปีก็มีนะ
น่าจะถึง100ครับครับ
เฉพาะไม้สักนะ
ไม้สักครับ
ไม้สักน่าจะได้นะ
มีไม้สักแล้วก็มีไม้ตะเคียนทองตะเคียนหิน
โอ้โห
มี ต้นยางใหญ่ต้นยาง
น่าสนใจ น่าสนใจครับ ท่านผู้ชมครับถ้ามีโอกาสนี้ผมคิดว่านักลงทุนนักอสังหาริมทรัพย์เนี่ย มาเห็นแล้วผมคิดว่ามั่นใจ ว่าน่าจะจบได้